สวัสดีครับ ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง LFCG8 เล่าข่าวหงส์ Channel ทาง YouTube ครับ อยู่กับผมออสนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาอัปเดตสถานการณ์ยูโรกับโคปากันครับ ผมเริ่มต้นที่ผลการแข่งขันยูโรในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ คู่แรกเมื่อตอน2ทุ่มเมื่อวานนะครับ เป็นการแข่งขันในสาย B นะครับ ฟินแลนด์ก็แพ้ให้กับรัสเซียไป1-0นะครับ ในสาย B นะครับเรามาดู ตารางคะแนนกันนิดนึงนะครับในสาย B เนี่ยกลุ่ม B เนี่ย ก็เป็นเบลเยียมนะครับที่นำไปจ่าฝูงอยู่มี 3 แต้มนะครับแล้วก็เมื่อวานรัสเซียนะครับเก็บ 3 แต้มสำคัญได้นะครับก็กลับมามีลุ้นเข้ารอบครับสำหรับรัสเซียอยู่ในอันดับที่ 2 ของกลุ่ม แล้วก็ฟินแลนด์อันดับที่ 3 นะครับแล้วก็เดนมาร์กอันดับสุดท้าย ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยจะเห็นได้ว่าในตารางเนี่ย รัสเซียนะครับก็จะมีประตูติดลบนะครับซึ่ง ถ้าเรามองเราอาจจะรู้สึกว่าทำไมฟินแลนด์ถึงไม่อยู่ในอันดับที่2นะครับ นั่นเป็นเพราะว่า ในการแข่งขันยูโรเนี่ยมีการนับนะครับผลการเจอกันก่อนนะครับจึงทำให้รัสเซียเนี่ยนะครับ มีอันดับที่ดีกว่าฟินแลนด์นั่นเองนะครับ แล้วก็ อีก2คู่เมื่อคืนนะครับในสาย A นะครับ ตอน 5 ทุ่มนะครับเป็นตุรกีนะครับพลาดท่านะครับแพ้เวลไป2-0นะครับ ทำให้สถานการณ์ตอนนี้นะครับเวลก็มีคะแนนนะครับอยู่ที่ 4 คะแนนอันดับที่ 2 ของกลุ่มนะครับ ส่วนตุรกีเนี่ยนะครับแพ้ 2 นัดติดนะครับยังไม่มีแต้มน่าจะ โอกาสตกรอบน่าจะค่อนข้างสูงครับถึงแม้ว่านัดสุดท้ายนะอาจจะมีลุ้นนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างยากนะครับ ก็อาจจะเป็นทีมที่ ลุ้นยากหน่อยในการเข้าอันดับที่3นะครับของทีมที่ดีที่สุด อีกคู่หนึ่งนะครับคู่ดึกนะครับในสาย A ก็เป็นอิตาลีนะครับ โชว์ฟอร์มเทพนะครับต้องบอกว่าเป็นฟอร์มสุดยอดจริงๆนะครับชนะสวิตเซอร์แลนด์3-0ที่ว่าสุดยอดเนี่ย ก็มาจากการได้ประตูของเขานะครับ3ลูกเนี่ยเป็นการยิงเข้ากรอบ3ครั้งแล้วก็ได้ประตูทั้ง3ครั้งเลยนะครับ ผมเล่าเรื่องฟอร์มอิตาลีเมื่อคืนนิดนึงนะครับ ผมเองเนี่ยพยายามเปรียบเทียบอิตาลีกับฝรั่งเศสนะครับ คือ อิตาลีเนี่ยจะใช้วิธีการ press ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ press ทั้งทีม นะครับช่วยกันบีบตั้งแต่แดนของคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็ กองหลังของตัวเองเนี่ยแผงหลังของตัวเองเนี่ยก็ไล่ขึ้นไปด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็เวลาเล่นเนี่ยอิตาลีจะเล่นเป็นทีมผมรู้สึกว่าเขาเล่นเป็นทีมมากกว่าฝรั่งเศส คือในจังหวะสวนกลับเนี่ยนะครับฝรั่งเศสเนี่ยจะทิ้งเอ็มบัปเป้เอาไว้แล้วก็ใช้เอ็มบัปเป้ให้เป็นประโยชน์นะครับ พาไปยิงเองกระชากลากเลื้อยไปนะครับแล้วก็เพื่อนอาจจะเติม สนับสนุนมาบ้างนะครับแต่ว่าอาจจะช้ากว่าอาจจะให้เอ็มบัปเป้เนี่ยคือตัดสินใจได้เองเลยจะยิงหรือจะ รอเพื่อนก็ว่ากันไป นะครับแต่สำหรับอิตาลีเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ในแบบที่อิตาลีเล่นเนี่ยนะครับต่อให้เป็นจังหวะสวนกลับก็จริงเนี่ยแต่อิตาลีจะไม่ พยายามพาบอลตะลุยไปคนเดียวนะครับจะรอประคองไปกับเพื่อนๆที่ตามสนับสนุนขึ้นมานะครับ ก็ประมาณว่าถ้าเทียบกันเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยฝรั่งเศสก็จะประมาณว่าเอ้ย อยู่ไปก่อนเลยเดี๋ยวไอตามไปช่วยนะครับแต่อิตาลีเนี่ยจะเป็นประเภทแบบไปเราไปด้วยกันนะครับจะประมาณนั้นนะครับอันนี้น่าจะเห็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับสื่อกำลัง คาดการณ์กันตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมที่อิตาลี จะเจอกับฝรั่งเศสในนัดชิงชนะเลิศแต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปที่จะพูด ในเรื่องที่ว่าอิตาลีจะเจอกับฝรั่งเศสในรอบชิงนะครับเพราะว่ายังมีทีมอื่นที่อาจจะ แมตช์2แมตช์3ฟอร์มอาจจะเข้าที่เข้าทางแล้วก็เริ่มดีขึ้นมาก็ได้นะครับผมคิดว่ายังเร็วไปนะครับเรารอดูติดตามเรื่อยๆก่อนครับเพื่อน ครับเพื่อนๆ ยังเร็วเกินไปที่จะโอ้โห กะเกณฑ์รอบชิงกันเลยตั้งแต่ยังไม่จบรอบแรกนะครับ อิตาลีนะครับก็เป็นทีมแรกนะครับที่ได้เข้ารอบ16ทีมสุดท้ายนะครับด้วย การชนะ2นัดนะครับ6แต้มเต็มนะครับส่วนเวลนี่ก็ยังต้องลุ้นอยู่นะครับถึงแม้ว่า ในนัดสุดท้ายนะครับ อาจจะเจออิตาลีก็ตามนะครับ ก็ถ้าชนะอิตาลีได้ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นแชมป์กลุ่มเลยละครับ แต่ผมเชื่อว่าน่า จะเล่นแบบประคับประคองนะครับอิตาลีกับเวลนะน่าจะแบ่งแต้มกันไปแล้วก็ ให้ สวิตเซอร์แลนด์กับตุรกีเนี่ยไปวัดกันนะครับในการชิงที่3ของกลุ่มนะครับน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับ ในกลุ่ม A นะครับ ทีนี้มาดูโปรแกรมการแข่งขันยูโรที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ครับเพื่อนๆ คู่แรกเนี่ย สาย C ครับเวลา 2 ทุ่มก็จะเป็นการพบกันระหว่างยูเครนกับมาซิโดเนียนะครับ ถ้าดูในตารางเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่า ยูเครนนะครับกับมาซิโดเนียเนี่ยอยู่ในอันดับที่3ที่4ของกลุ่มแล้วก็ต่างฝ่ายต่างแพ้มาดังนั้นคู่นี้ก็ถือว่า ยอมกันไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าใครแพ้นัดนี้เนี่ยมีโอกาสกลับบ้านสูงมากนะครับคู่นี้ก็อาจจะมองดูว่าเป็นทีมเล็กนะครับแต่ผมเชื่อว่า จะสนุกแน่นอนนะครับน่าจะฟัดกันเต็มที่นะครับสำหรับยูเครนกับมาซิโดเนีย คู่ ผมข้ามไปคุยเรื่องคู่ดึกก่อนดีกว่านะครับตี 2นะครับตี 2ในสาย C สายเดียวกันนี่แหละนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่าง เนเธอร์แลนด์กับออสเตรียนะครับซึ่งถ้าดูตามตารางเนี่ยนะครับก็จะพบว่าออสเตรียเนี่ยนะครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่แล้วก็เนเธอร์แลนด์ก็มาเป็นอันดับที่2แต่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมเชื่อว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยน่าจะเอาชนะออสเตรียได้แล้วก็น่าจะขยับขึ้นมาเป็นจ่าฝูง นะครับค่อนข้างมั่นใจนะครับผมมั่นใจเลยนะครับคือฟันธงว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยไม่น่าพลาด3คะแนนแน่นอนนะครับ <laughs> ก็ตื่นมาดูครับตี 2ครับใครเป็นแฟนเนเธอร์แลนด์ผมก็จะตื่นมาเหมือนกันนะครับ ส่วน คู่5ทุ่มนะครับขยับมาดูสาย B นะครับก็จะเป็นคู่ตกค้างของสาย B จากเมื่อวานนะครับในนัดที่2จะเป็นการเจอกันระหว่างเดนมาร์ก นะครับกับเบลเยียม ครับซึ่งตามตารางเบลเยียมก็นะครับนำไปจ่าฝูงอยู่ที่3คะแนนนะครับแล้วก็เดนมาร์กก็ยังไม่มีคะแนน สำหรับคู่นี้นะผมเชื่อว่าเดนมาร์กน่าจะต้านทานความยอดเยี่ยมของเบลเยียมลำบาก คิดว่าเบลเยียมคงน่าจะเก็บ3แต้มเต็มแล้วก็นำเป็นจ่าฝูงแล้วก็น่าจะเป็น ทีมที่ได้ผ่านเข้ารอบ16สุดท้ายนะครับใน ช่วงค่ำคืนนี้แน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นแบบที่ผมคิดเอาไว้นะครับเบลเยียมค่อนข้างจะดีนะครับดีมากๆเลยถึงแม้ผมจะยังไม่ได้มีโอกาสดูเขาเล่นสดๆนะครับกะว่าเดี๋ยวคืนนี้ว่าจะดูเบลเยียมสักหน่อยนะครับ ก็ยูโรก็ในค่ำคืนนี้ก็3คู่ครับกลุ่ม B แล้วก็มีกลุ่ม C ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาอัปเดตนะครับอันดับที่3ที่ดีที่สุดที่จะได้เข้าไปเล่นในรอบ16ทีมสุดท้าย4ทีม นะครับตรงนี้เรียลไทม์หลังจาก การแข่งขันนะครับ3คู่เมื่อคืนจบลงนะครับอันดับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอันดับ1เป็นฟินแลนด์อันดับ2เป็นสวีเดนนะครับฟินแลนด์สวีเดนแล้วก็มีสวิตเซอร์แลนด์อันดับ3แล้วก็มียูเครนครับส่วนเยอรมันกับโครเอเชียก็อยู่ในอันดับที่5ที่6นะครับก็นะครับอัปเดตกันนะครับ day by day วันต่อวันนะครับว่าอันดับ3เนี่ยอาจจะมีสลับขึ้นสลับลงสลับขึ้นสลับลงนะครับก็ดูกันไปยาวๆครับเพื่อนๆ นะครับตารางตอนนี้เรียลไทม์ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้ครับ ทีนี้ข้ามไปทางฝั่งโคปาอเมริกากันบ้างครับหลังจากหยุดมา2วัน3วันนะครับพรุ่งนี้เช้าตรู่นะครับในวันศุกร์พรุ่งนี้แหละครับ ก็จะกลับมาเตะกันแล้วนะครับคู่แรกตอนตี 4นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างโคลัมเบียกับเวเนซุเอลาในสาย B นะครับถ้าดูตามตารางเนี่ยโคลัมเบียก็ชนะมาครับมี3คะแนนนะครับส่วนเวเนซุเอลาก็แพ้มานะครับ ก็น่าจะเป็นเวเนซุเอลาที่จะต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยให้ แพ้ต่ออีกหนึ่งนัดเนี่ยสถานการณ์ก็จะค่อนข้างลำบากเลยทีเดียว ส่วนคู่7โมงเช้านะครับในสาย B เช่นเดียวกันก็เป็นการพบกันระหว่างบราซิลนะครับกับเปรูนะครับบราซิลก็ชนะมาเหมือนกันครับ นำไปจ่าฝูงอยู่ส่วนเปรูเนี่ยจะลงแข่งในสายเนี่ยเป็นนัดแรกนะครับก็เจอกับบราซิลเลย คิดว่าไม่น่าจะต้านบราซิลอยู่นะครับผมก็ ค่อนข้างฟันธงว่าบราซิลน่าจะเก็บ3แต้มเต็มแล้วก็นำเป็นจ่าฝูงต่อไปนะครับ ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นสถานการณ์คร่าวๆนะครับใน ทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะครับยูโรแล้วก็โคปา 2021 นะครับยังไงเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันวันพรุ่งนี้เหมือนเดิมครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ